ครับช่วงนี้เราก็พยายามมีจัดกิจกรรมพิเศษนะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนของเรา ซึ่งเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนของชาวชลบุรีที่เข้าฟรี นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลาบ่ายโมงเนี่ยเราก็ได้จัดให้มีคาร์นิวัล เดินโชว์ในสวนนงนุชของเราเพิ่มเติม นะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวที่นี่นะครับแล้วก็ได้ มีความสุขกับ ความที่เรา ต้องอยู่บ้านนานแล้วนะครับและได้ออกมาเที่ยว จริงๆเนี่ยก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนโครงการเรื่องไทยเที่ยวไทยนี่แหละครับ คือมาเที่ยวแล้วก็ได้ใช้เงิน เพื่อให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยได้หมุนเวียนเพราะยังไงเราก็ฝึก พึ่งใครไม่ได้อยู่แล้วนอกจากพวกเรากันเองครับ
ครับสำหรับอยากให้คุณโต้งพูดถึงเรื่องโครงการไทยเที่ยวไทยหน่อยครับว่าจาก ทั้งคนไทยด้วยกันเองหรืออะไรเงี้ยอยากให้ออกมา เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งอะครับ
ครับจริงๆแล้วโครงการไทยเที่ยวไทยเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับที่สนับสนุนให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้ออกมาใช้เงินนะครับคนที่มีตังก็อยากให้ใช้กันเพื่อที่จะได้เงินเนี่ยหมุนเวียนในประเทศของเราเองนะครับไม่มีใครช่วยเราได้หรอกครับต่างชาติยังไงก็ต้องอีกนาน กว่าเขาจะมาเที่ยวเราได้ดังนั้นคนไทยด้วยกันเนี่ยก็อยากให้เราช่วยกันให้เต็มที่ครับ